เอาก็ปิด งม เอากระปิด
สบายดีวิรดา
ไปงมแน่กัน อันนั้น
วิรดา
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้ย มื้อนี้เป็นวันเกิดวิรดาได้อพี่น้องเอ้ย วิรดากะ
Happy birthday
ได้ทั้งไก่อบได้ทั้งไก่ปิ้ง ได้ไก่อบวิรดาได้ไก่อบได้กินไก่อบเนาะ
แล้วก็ไก่ปิ้น
แล้วก็ไก่ปิ้น
นี่คือความพันของเจ้าเหมือน
เอาปิ้นน้ำมาให้พี่น้องฟังหน่อย
ไง
ดีใจสำใด
ดีใจที่สุดเลยได้กินหักถั่วเรียน
ขอบพระคุณเนี่ยแม่ไปไปซื้อให้ไก่ปิด
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ไอ้ใส่ยกมือน้ำติเนาะ
ขอบพระคุณ
ผู้ใหญ่ใจด
คุณยายใจดีที่หาเงินมาซื้อให้
ี ซื้อหยังแหน่
เค้กถั่วเรียน
หยังแหน่
ไก่
ไก่ปิ้นไก่อบ
ไก่ปิ้ง ไก่อบ
อุ้ยได้ดีใจบ่นี่
ดีใจแห้ง
ได้กินทั้ง อันเค้กแล้วก็ได้กินทั้งไก่ปิ้นไก่อบเนาะ
เราเลย
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ ฮักแพงวิรดาเมตตาวิรดาคือเก่าเนาะ ยังฮักยังแพงวิรดาคือเก่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มา ช่วยเหลือวิรดาค้ำสู้วิรดาเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเกิดของวิรดาเนาะฟ้าลงฝนตกคือเก่า
ที่อุปถัมภ์อะอุปถัมภ์น้องวิปะ
อืม
ฝนตกคือเก่า
ฟ้าลงฝนตกคือเก่าของแนว ของเจ้าเกิด
วันคล้ายวันเกิดวิรดาตอนวิรดาเกิดกับฝนตก จนอึ่งออกเนาะ
โอ้
มื้อนี้ก็ตกอีกอันนี้ก็
นั่งใส่ชุดงามแท้จะจับอึ่งวะ
ไม่แล่เนาะพี่น้อง ผ้ายังเหลือมอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง และญาติไทย
แต่เราใส่โหมดบินไว้เราก็ถ่ายคลิปเนาะ ใส่โหมดบินไว้แล้ว อันนี้ยังว่ามันห่วยเลยได้นี่ตอนกลางเว้นแห้งบ่ได้เลยเปียงป่างเปียงป่างนะเสียงผ้าก็แตกเปียงเปียงเนี่ย
บ่มีไผมากินน้ำเฮาได้เลยบ่ลูกไผกะยะผ้าเหลือม
จาก เขาเฒ่ากี้นี่แหละ ปูเป้จักสิได้มาหรือบ่
สอง
บอกไอ้คอนอยู่ได้
ฝนตกว่ากะยะ
บอกไอ้คอนกับปูเป้
เอาใบกระบูดในในห้ำ
บอกไอ้คอน
มันยิงไพ่เขามีอยู่บ่
อันนี้ทางหลังเบาไว้นะ
บาอากรรมบ่นั่น
บอกไอ้คอนกับปูเป้เอามากินเค้กวันเกิดน้องวิเด
มีบอลตัวใหญ่นะเอามาให้เลยนะ
้อบอกเพิ่นแต่เว้นเว้นพุ่นเลยบอกกันเลย
ว่าขาดอะเอามาแล้ว
จักเพิ่นสิมาหรือบ่บ่ฮู้ฝนตกผ้าเหลือม
นี่มา ในห้องนี่ แล้วมาลูกหลาน
เฮาก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ฮักและเมตตาวิรดาวิรตาก็ซาบซึ้งใจหลาย
อิ่มแน่พี่
แม่น้องวิก็ซาบซึ้งใจหลายเนาะ
ได้ลูก สุดยอดเลยบ่ลูกนะ
ที่ยังฮัก ยังแพงวิรดา เมตตาวิรดา มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดวิรดา วิรดาบอกแม่ว่า
ใบได้ ใบ
ถ้าเจ้าบ่มีเงินซื้อเค้กก็ได้
สงสัยมั้งนะ
เอาเค้กให้เพิ่นอันอิหยังก็ก้อนห้าพันกีบหั้นเด้
บ่เร็ว บ่เอา
เพิ่นว่าเจ้าบ่มีเงินซื้อเค้กก็ซื้อเค้กก้อนห้าพันกีบน่ะเด้อให้เพิ่นว่าเอาน้อยๆก็ได้ดอกเพิ่นว่าวันเกิดเพิ่นน่ะ บ่เอาหลายก็ได้
น้องวิ
เก็บเงินไว้เฮ็ดเรือนเพิ่นน่ะ
คนตกได้เอาไปกินข้าวอื่นนะ
ก็บัดนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาอุปถัมภ์ค้ำชูวิรดาก็ขอขอบพระคุณหลายๆวิรดาก็ได้กินเค้กก้อนบักใหญ่ <laughs> ได้กินไก่ปิ้นไก่อบอีกโอ้ย
เพิ่มน้ำหนักให้แม่พองอีกแล้ว
<laughs> วิรดาก็ได้ เพิ่นว่าเจ้าบ่มีเงินเจ้าก็จับไก่ในเรือนเราปิ้นก็ได้เด้อเพิ่นน่ะบ่กินก็ได้ไก่พันธุ์เพิ่นน่ะ วิรดาเฮ็ดเก็บเงินเฮ็ดเรือนเพิ่นน่ะอยากมีเรือน มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูก็เลยได้กินเค้กแล้วก็ไก่ปิ้นเนาะ ดีใจบ่
ดีใจ
มื้ออื่นไปใส่บาตรเด้อมื้ออื่น
เลย
พอดีเป็นวันศีลน่ะใส่บาตรวันเกิด
ค่ะ
แม่แม่แม่
บอกแมว นั่นนั่นนั่นมีตังค์เห็นยังน่ะ
คู่มือคู่มือเดือนหกนี่ยังเกินเฮามื้ออื่นก็เป็น มื้ออื่นก็เป็นวันศิลป์หมดบ่
บ่แล้วมันก็บ่เป็นทุกปีแหล้วเนาะ
อืม
แต่อันนี้นะพ้นตก
ปีนี้มันเป็น
ตอนนี้น้อยสิเกิดกับพ้นตกลูกเอ้ยอันแพทย์อัน แพทย์น่ะไปจับอึ่ง เออ แพทย์ดอนได้เนาะ
แม่พ้องใส่เห็ดให้วิรดากับผักเนาะสิอบไก่ให้วิรดา
เดี๋ยวมาเถินหัวจิงไข่น่ะ ไปทำเอาหายแต่เฮิงเลยยังหมูไปเอาให้แม่อยู่
เด้ ใหญ่เด้จ้ะ
ยิ้มหวานๆดูหันมายิ้มหวานๆดีใจ
ดีใจแห้ง
กับปิ่นหน้ามาทางนี้นำแหน่
วิรดากำลัง
ดีใจแฮงยิ้มหวานๆกราบงามๆ
หาทางนี้ อบไก่ทรงเครื่องนะ
เอา ปิ่นหน้ามาคักๆกราบงามๆขอบคุณหลายเด้อจ้
ผักอัน เฮาไปเก็บเอา บานมัน
ขอบคุณ
า
แล้ว
เลยจ้า
อีพอม่วงเฮาน่ะ
อืมดีใจเนาะบอกกัน
กับนี้ในกุ๊กม่วงกับบานเบิดแต่ว่าตอนค่ำสิลอยแต่เดี๋ยวนี้บานขึ้นวึดอยู่อาการกันมาฝนตกอาอา
หมู่มาก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาหรือบ่แหล้วเนาะฝนตก บอกบ้านใกล้เรือนเคียง มาคือกันเนาะพี่น้อง
เฮ้ย ปลาเหลือมพี่น้องเอ้ย
ตึง
เออใส่หัวสิไก่
ของกู
แพนด้าอยู่ห้องน้ำบ่เห็น
บ่ได้บ่ได้มีคนนะ
เห็นแพนด้าอยู่ บ่มีบ่แพนด้าไปเฮือนแม่เฒ่านุ่นมาจ้ะ ไปบอกแม่เฒ่านุ่นมาวันเกิดน้องหวีบ่
อยากเด็ก โอ้ ไปกับไป คงไปแต่วิน
ไปแต่มันบ่ทันมืดพู้นนะ มันกำลังมืดซุมล่านี่นะไปนะ
ไปแต่เพิ่นมาแต่ปลูกกล้วยกับพ่อเพิ่นผู้บอก
คงอัน ป้าแนมไปประเทศอันไก่ปิ้นมาไว้หกนี่เด้อพี่น้อง เห็นไก่ปิ้นมาไว้ป๊าบสิสุกแล้วได้แม่พังเอ้ย เจ้าสิว่าไก่ปิ้นมาไว้ยังสิบ่ได้กินติพุ่นน่ะเรื่องอ่อมต่อม อ้าโธ่
พี่กายนี่ปินเถิงโตนะ
ปีกายได้ครึ่งโตเนาะลูกไก่ปิ่นนี่นั่งนะ
อืม
ได้กินไก่ครึ่งโตปีนี้ได้อีกสองเลย เนาะ
อืม
โอ้ยปีนี้บ่ได้กินไก่สองโตปีกายนี่ได้เพื่องเดียวปีกายนี่นะ
นอน
เอามาปิ่นได้เพื่องเดียวปีนี้พอดา
โอ้ยคนหาย
ปีนี้เพิ่นว่าได้
คนโตจะถึงกันเลยนะ
สองตัวเลยสบาย
เสียว
ได้กินสองเลย
ดีเด้อพี่น้อง
เป็นคนนั่นเนี่ย
ปีนี้เนาะ
บ่ได้เอาถ่านถ่านเลย
พอแล้วมันสิไหม
โอ้ให้หาย
เอาบะ ไปซุกเลย
ฟังอยู่แม่
อันนี้บ่าวไว้เนาะ
เอาอัน
เอาแก่มายังลูกน่ะ
เอาอันนั้นเนี่ยลงมาลิงมาให้
ไปอาบน้ำไป
หึ
ไปเสือโกโกวาเด้อ
ลงมาลิง
อิ่มมันว่า
เออ
อยู่ดีๆมันมาด่ากู
บ่าวไว้เอาอิหยังก็เอาบ่วงมาอิหยังก่อนนะ
ตักให้มัน
มันเมื่อผ่านออกไป
ซักให้มันสุก
เขี่ยมันแน่
ฮะก็กำลังเหลืองอ่อมต่อมอยู่ข้างหนึ่งพี่น้อง แต่บ่าวไว้ว่าไก่พันธุ์มันสิสุกไวกว่าไก่ลาด มีการขูดอีกนะมันไหมบ่นะ
อัน
ยังบ่ดี
ไปเอาใบมะกรูด
เออ
ยังบ่ดี
เอามาหูดขอบ่ได้มาเป่าเผาให้เนาะบ่ได้มาปิ้นให้เนาะ
เป็นนางเนาะไผ่อ่อน
ใส่ใบมะหูดอืม
มันจะได้กินหรือเปล่า
กินแม่น้ำมันออกไป
อันนี้ไก่ปิ้นมีหยังอีกวะ
เดี๋ยวเก็บก่อนไปจ้ะ
ซื้อมาให้วิรดานี่ นอกจากไก่ปิ้น นอกจากไก่ปิ้นกับเค้กก็ยังมีแนวกินให้วิรดาอีกเนาะ อันนี้หวานหมักอื้อต้มหมักอื้อเนาะ
ไก่ ไก่
แม่นอยู่บ่อัน
เรื่องกับมันถือคือไก่
มีต้มหมักอื้อแล้วก็มี
เออนี่ไม่เสียบุขีดบ่
อีไม่ได้ไก่เป็นไก่อยู่อกไก่
มี
โอ้ยอย่าเห็ดเลย
มีซาอันมีหลอดซ่อง
ต้องมีไปเอามาเสียบุขีดไปก่อน
มีหวานหลอดซ่องกับกะทิ
ไม่เสียบุขีดใช่ไหมไป
กับต้มหมักอื้อ
ไม่น่าเห็นไม่ใช่ลูก
วันเกิดวิรดาเนาะ
มันบอกเผาสมองครับ
พอดีไปฮะ
แม่นซักกระดำหน่อย
แพนด้ามาแล้ว
เช่น
มาใช้แพนด้า
เอาหัวไฟให้แม่เนี่ย หัวอุ้ย
ตอนนี้มาเบิ่งแม่พ้องปิ่น พองเบิ่งแม่พ้องอันไหนน้องวิ
เออร้อยห้าสิบองศาได้
แม่พ้องกำลังโอบให้น้องวิอยู่
ร้อยห้าสิบบ่แม่นไฟแห้งบ่
อันนี้เป็นหมอแม่ล่ำเนาะอันนี้
ร้อยห้าสิบอืมองศานี่ยันมันแห้งโพดเอาประมาณห้าสิบองศาพอ ห้าสิบองศาพอ
หาสิบนี่ใช่
แค่นี้
อันนี้ร้อยหาสิบ อันนี้สองร้อยอันนี้สองร้อยหาสิบ
เออ ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ปีน ครึ่งชั่วโมงปีน
อันนี้ไก่อบน้องวิรดาเนาะ
ถ้าสิมาเบิ่งจนมันสุก
ว้ายอย่ามาเบิ่งมันได้ ไพ่กระดับอยู่ตรงใดเนี่ย
คันคันไฟดำนี่แปลว่าบ่ได้กินไก่อบ
แปลว่าไก่อบน้องวิ แห้วมือนี่
อ่ะ หามันเดี๋ยวมันดีดองจังมากะ
มันดีแบบใด
อืม
ติ้ง มันก็เตือนบอก เราเมื่อนี้
พี่น้องทางนู้นมาเมื่อคืนน่ะลักหัวสิไข่ข่อย ลักหัวสิไข่ข่อยมาปูแต่ก็โลกว่าปู
หลังมัน
ทางนู้นก็มาลักของข่อย
ลูกทำไมผูก
สบายดีทางนู้น
สบายดี
โอ้ยกับเถาตันเห็นไหม
ลูกทำไมโอ้ย
สบายดีพี่น้อง เออสบายดีไปไหน
ผู้
อ้าว
ผู้ลูกทำไม
ว้าวคงมาไว้คือเป็นตาแสบแต่มาเบิ่งอีก
ใหญ่แบบ
สองคนนี่มาแล้วอะ
โอ้ย
บอก
เบิ่งลูกเบิ่ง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  มีสิมาเบิ่งก่อน
เนี่ย
ว้าโธ่คือมาเหลืองมางามแท้น่ะ
อันนี้จะแกง
ตาแสบตานัวทะบาดนี่
อืม ต้มตีนไก่
อืม
ต้มกบอีแม่
ไก่ปิ่น
มันบุเลย
ไก่ปิ่นบ่าไว้เป็นตาแสบตานัวอีหลีอืม
หวยมี
ลูกไหมลูก
ตาแสบอีหลีพี่น้อง
อืมแน่นอน
ปีนี้วีระดาได้กินไก่ปิ่นเป็นโต
น้อง น้องเอาแนวเป่า
ได้กินอัน ได้กินไก่ปิ่นเป็นโตได้กินไก่อบเป็นโตปีนี้เนาะ ปีกายได้กินครึ่งเดียวเนาะ
เป็นอิสางลูกมันเงา ไปวีผมได้ลูก
ขอบคุณท่านจ้าน้องจะกินไก่ปริ้น
นั่งเกิดตอนไหนลูก
เดือนเก้า
เกิดเกิดยามพาห้องคือกันบ่
หมอดีใจ
บ่ลูก
ป้า
นั่งเกิด
เป็นตาแสบแต่บ่าวไอ้
เกิดที่
อืมเรื่องห้อย
ไก่ปิ่นวิรดานะ
นั่งเกิดยามไม่
เรื่องห้อยห้อย
เห็นบ่ลูก
อืมลูกวาบวาบเนาะ
ในเอามาแกงมาลูกมาโมกมาแกงเนาะ
เป็นตาแสบอีหลี ป้าโธ่อ้าบ่าวไว้แทงจุบๆแทงไก่พิน
ไปเลย
บีอีมันออก
เป็นตาแสบแท้เด้
เกี่ยวเขาเดือนใดแม่
เรื่องอ่อมกล่อมเลยยังทางหัวมันเด้อบ่ทันสุกดีนะ
ว่าแม่เกี่ยวเขาเดือนใด
ขาว
ดูตา
อืม
จุจี้ใหญ่ได้เลย
สำหรับคลิปนี้เราขอจบลงก่อนเด้อพี่น้อง ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุปถัมภ์ค้ำชูวิรดาและฮักแพงวิรดาเด้อพี่น้องเด้อ
เดือน
ขอบคุณที่เมตตาวิรดาสำหรับคลิปนี้ขอจบลงก่อน
ได้เนาะ
เดือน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 
ทางไฟเฮาผัดหมดเบิดว่า
เขากำลัง
ขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้วิรดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคน
ต้องเอาไหมลูก ไปเบิ่งไม่เท่าแล้วลูกได้มาแน่